วันนี้กำลังพวกเราชาวทรงหนาได้เดินทางไปที่จังหวัดชายเมียง
เชียงใหม่
เราอยู่ที่มั่นจอบ
มันจับ
เราจะไปทำคอนเทนต์ด้วยกัน
คอนเทนต์อะไรวะพี่
เอ็งบอกเอ็งไม่กลัวอะไรใช่ไหมมาที่จำมาพี่นะ
จำไม่เอา
โดนแน่
ผมขอเป็นกำลังใจเรื่องต่อให้ผมร้องไห้ต่อหน้าคลิปก็ยอม
หล่นแล้ว เดี๋ยวแทน
กลัวดิเราอะร้องใหญ่เลยอะเอว
เบรกทำไม
ได้ว่ะได้ว่ะ สวัสดีวัยรุ่นทรงหนานะครับนะวันนี้ก็อยู่กับพี่หยกทรงหนาทิกเกอร์เราจะมาทำคอนเทนต์ด้วยกัน
คอนเทนต์อะไรวะพี่
คือเราอยาก
ไม่บอกกันเลยไหนบอกให้ฟังไหน
มีเมียใหม่เป็นสาวเชียงใหม่อีกคนนึงอะ
เดี๋ยว ด้วยว่ากล้องหน้าแตก
ทำไมอะนะตอนนี้เราก็แลกเหรียญกันมาที่เรียบร้อยนะเป็นเหรียญ Jungle Coaster นะเป็นด่านที่มัน
เฮ้ย
เหมือนเด็กเล่นปะแถวเนี้ย
อุ้ยผมบอกให้จริงๆแล้วผมตีลังกาลงมาก็ได้แต่ไม่รู้แล้วทำไมเขาให้เหรียญนี้ผมมา
ไอ้ผมก็แลกเหรียญนี่เดี๋ยวนะตอนนี้เรากำลังไปตะลุยด่านกันนะแล้วก็คือเรามาเชียงใหม่เราก็เรารู้สึกว่าไม่มีด่านไหนที่มันเหมาะสมกับทรงหนานะ
เอ้า ใช่
มีแต่ด่านแบบเซงเกลเซงกาแบบ มันเด็กเล่นนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเสียวยังไงเลยอะ
จริงๆแล้ว
เอาพูดดิ
เซ็งปอยหลังกอยวะ
จริงๆแล้วผมบอกให้นะอันนี้เรื่องจริงเลยผมแบบว่า ใช้แบบว่าหัวแล้วก็แบบว่าลงมาดิ่งแบบนี้เนี่ยการลงเงี้ยผมจะใช้ขาผูกเชือกแล้วหัวดิ่งลงมาน้องจริงมันไม่ค่อยน่ากลัว มันต้องแบบว่าทำแบบว่า จริงๆเขาต้องเปลี่ยนใหม่นะ
ไอชอบมาใส่คนละตัว
ก็นี่แผนที่อยู่นี่
ใช่สิ เอ้ยเนี่ยแผนที่ ไหนกล้องกู ไง
ดีนะ
เดี๋ยวเราขึ้นแบงค์บนกันดีกว่าครับนะเดี๋ยวเราจะไป รถมาหานะเธอ
ถามจริงว่าเองเนี่ย
ครับพี่
กลัวความสูงไหม
ผมก็กลัวนะแต่คือแบบอันนี้ผมเคยลองมาแล้วปีแล้วอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันอ่อนไปไหมสำหรับเองอะ
โอ้ยบอกให้หลับตาเล่นอ่ะ
ฮะอ่อนขนาดนั้นเลย
หลับตาเล่นอ่ะ
ก็คือกลัว
ไม่กลัวดิ
พวกหลับตาแล้ว
แบบว่ามันชิวมันชิวอ่ะ ชิวอ่ะพี่เลิฟไปชิวอ่ะ
ไอ้เรื่องพวกนี้นะผมเกิดมาตั้งแต่เด็กผมรู้สึกว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบผมเกิดมาหัวเสียวแล้วแม่ผมคลอดลูกแล้วให้ผมโยนลงมาจากตึกโรงพยาบาลอ่ะแล้วก็ผมก็ห้อยหัวลงมาคือเรื่องนี้มันแบบปกติมาก
โอ้ ย
ผมเนี่ยหลับตาเล่นไม่พอผมไม่มีเสียงเลย
ทำไมวะ
นั่งแบบเงียบๆชิวๆแบบว่า baby baby
ช็อกไปแล้วดิว่า
ไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะแล้วพี่อ่ะ
พี่เหรอ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับแต่เป็นครั้งแรก
รู้พี่ชอบเล่นอย่างอื่น
เล่นอะไรวะ
เรื่องที่เสียวอย่างอื่น
พี่เป็นคนอย่างนี้แหละ
เฮ้ยมันไหลเองได้ป่ะ
เฮ้ยจันพี่มุกเมื่อกี้ได้ป่ะ
อะไรนะขออีกรอบ
แล้วเราไปถามดิ
ถามสาวว่ากลัวไหมครับแล้วสาวก็คงบอกว่ากลัวค่ะแล้วเราก็จะตอบว่า
ทำไม
ตัวมึงอ่ะ
ผมไม่น่ากลัวนะครับนี่ยังไงล่ะ พี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรนะพี่
Jungle Coaster ครับ
roller coaster
Jungle Coaster ครับ
jungle มันที่แปลป่า
พี่ ปีแล้วผมหลับตาเล่นเลยใช่ไหม
ผมก็หลับตาเล่นได้ครับ
อุ้ยพี่มีอะไรที่แบบว่าจะเอาชนะผมได้มากกว่านี้ไหม กลัวพี่โถแม่งงานจิ๊กลิก
ระหว่าง jungle กับศอกพี่กลัวไหน
หน้าให้เขาได้เขามองมันเผินไม่ใช่หรอก คนไปข้างหลังเงี้ย
เอ้ยกลัวเหรออันนี้คือเริ่มกลัวแล้ว
ไม่ได้กลัวคือเรา support ข้างหลังเพื่อความปลอดภัย
กลัวแล้วไอ้สัส
ไม่ได้กลัว การนั่งหลังก็คือ เราคอยดูแล
ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะขึ้นรถได้เลย
ได้ต้องมันได้
พี่แล้วผมไป
เอว
เฮ้ยพี่พร้อมยัง
ไปเฮ้ยเอ้ยดูเอ้ย หูเขียวเนี่ย โอ้ย โอ้ย ทุกคนเสียวเหมือนกัน
โอ้ยตัวเองมันเบรกต้องเบรกต้องเบรกหน่อย เวลาชน
เออ
หน้ามากูไปแล้ว
ถ่ายดิถ่ายดิ เสียวไหมครับน้องรัก
โอ้ยอะไรนะเบรกทำไมอ่ะ เบรกทำไม
มันไม่ได้เบรกมันไปเอง
มันเบรกเองใช่ไหม อ๋อมันเบรกเองโอเค
เฮ้ยมันเว้ยมันเว้ยมีอะไรเสี่ยวกว่านี้ป่าวะ โอ้ย โอ้โหมันว่ะมันว่ะโอ้ยเอ้ยโอ้ยอย่าเล่า เอ้ย ได้ว่ะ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 ไอ้ เอ้ยเอ้ย โอ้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  โอ้ย
โอ้
กลัวดิเราอะร้องใหญ่เลยอะเอว
ไง นี่ ลูกกระจอกอะไรวะโอ้นี่โอ้ย
มันดีว่ะ
หมดแล้วเหรอ เฮ้ยเราต้องขึ้นแบงค์บนอีก
กลัวไหม
ไม่กลัว
จิบจิบนะ หมดละ
ใช่
<laughs> ตัวเองใครร้อง
ไม่มีร้องเลยสักแอะคือแบบ แล้วแบบสาวๆไม่เห็นผมเมื่อกี้คือแบบเขางงมากเลยแบบหน้าผมนิ่งแล้วคือแบบทำอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่เหรอ
จริงไม่มีเสียง
โอ้ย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 ไม่ใช่ถึงมึงอ่ะ
ไม่ใช่มดมันตอนนั้นมดมันกัด รองเท้าผมจะหล่นไงที่ผมร้องว่ารองเท้าผมจะหล่น
A few moments later.
น้องรัก เขาว่าเอ็งบอกเอ็งไม่กลัวอะไรใช่ไหม
นี่ผมอยากเล่นตีกอล์ฟ
วันนี้ก็
ตีกอล์ฟแรกเขาบอกบันจี้จัมป์
วัน ที่จำกับพี่นะ
อ่ะ ไม่เอา
เฮ้ย
ไม่เอาอะไรอ่ะ
โอ้พี่
มาแล้วโถเดี๋ยวจะไปทหารแล้ว
มาแล้ว มากับพี่ทั้งที ให้มันดูมาดิว่าทรงหนามันไม่เคย
ก็
ฝากรอยยิ้มไว้ให้ในช่องหน่อย
กลัวถึงกลัวถ่ายฝากรอยยิ้มมาให้หน่อยว่า
เดี๋ยวพี่ฝากน้ำตาไว้ในช่อง
<laughs> โดนแน่
พี่เดี๋ยวผมพูดเรื่องจริงอันเนี้ย ผมเล่นจริงนะเพราะผมเป็นคนกลัวความสูงมากคือแบบผมขอเป็นกำลังใจเรื่องต่อให้ผมร้องไห้ต่อหน้าคลิปก็ยอมอันนี้พูดกันแบบว่านิ่มๆเลยแบบว่าเปิดใจคุยเลยด้วย เปิดใจคุยเลยด้วยพี่เอาแบบว่าเปิดใจโกโก้เลยว่าผมยอมติ่งไม่ได้ แต่พูดเรื่องจริงนะแบบโอ้โหพี่ชีวิตนึงอ่ะ ผม
ครั้งหนึ่งไง
ครั้งหนึ่งผม
ครั้งหนึ่งในชีวิตดิ
และถ้าหัวใจผมแบบว่าช็อกขณะแบบ
เฮ้ย มัน
ไม่ได้ไปทหารเลยนะเว้ยจริง
เขาฝึกมาแล้วว่ามันไม่มีการช็อกกับความจำเกิดขึ้น ไม่มีเขาวิจัยมาแล้วว่าไม่มีการไม่ว่าจะกลัวแค่ไหนไม่มีการช็อกกับความจำพี่เคยฟัง
แต่ผมพูดเรื่องจริงเลยอันนี้คือแบบ
เพราะอันเนี้ยคือแต่เองปลดล็อกไว้จำได้ทุกอย่างในโลกใบนี้ เองไม่เคยกลัวใครแล้วเองจะไม่กลัวอะไรเลยไปไหนก็ได้ไม่
ผมยอม กลัวบ้างบางอย่างก็ดี
<laughs> ต้องกลัว
เลยพี่มันน่ากลัวผมหันไม่เห็นภาพมันกูแบบโอ้โห
พี่ ก็กลัว
กลางปีกเลยเหรอวะ ผมขอขึ้นมาอยู่จุดสูงแล้วผมขอเป็นกำลังใจพี่แล้วกันว่ะ
A few moments later.
สวัสดีครับ ทรงหนาสนิเกอร์ตอนนี้คือเราถึงแบบว่า จุดหอไอเฟลที่แบบแจ็คแป๊บโฮแม่งเคยมาครับ คือวันนี้ผมยอมรับเลยว่าตัวผมแม่งไม่กล้าขี้ขลาดตาขาวแต่วันนี้ ผมส่งตัวแทนพี่ชายผมมากับต้องทรงหนา
กลัวอะไรวะ
พี่เป็นไงกับความ
ทรงหนาแล้วไม่กลัว
พี่ผมไม่
หล่นแล้ว
โอ้ย พี่ดูดิพี่ดูดิ
โอ้ย
ยอด
เดี๋ยวแทน
โอ้โหทุกคนครับนะมันก็ไม่ใช่เล่นๆเลยเนี่ย
ฮัลโหลครับ คุณหยกทรงหนา คุณอยากขึ้นไปเป็นแบบสไปเดอร์แมนแบบนั้นไหม
พี่เรื่องแค่นี้คือจริงๆแล้วผมอะ เป็นเรื่องที่ธรรมดาผมไม่อยากจะทำเรื่องธรรมดาไง
ธรรมดานะ พี่
<laughs>
แล้วเลือดมันไม่ตกหัวนะ
ไอ้เนี่ยถ้าไอ้กล้าเล่นพี่ให้2,000เนี่ย
อย่าเลยพี่2,000มันก็ถามว่ามันก็เยอะนะแต่ กับสิ่งนี้แบบผมว่า
ค่าตั๋วออกให้ด้วย
ผมยอมอ่ะพี่ผมยอมไม่เล่น
ไม่ไหว
ไม่ไหว
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่สนามโกคาร์ท
ชื่อว่า Extreme Sport Culture ครับนะ
นี่นะครับนะเชียงใหม่
เอาผมมันเป็นภาษาบ้านผมผมมาจากอเมริกา
เซ็นทรัล นะครับนะทุกคนนะ
ผมออกเสียงมัน Central
มาเดี๋ยวมาดูกันนะเรา4คนนะครับใครจะเป็นผู้ชนะ ถ้าแพ้นะ
ถ้าแพ้เดี๋ยวคิดก่อน วิ่งรอบใช่ไหม
วิ่งอุ้ยวิ่งมันก็งานง่ายไป
ง่ายไปนะเอาแบบงานแบบทรงหนาทรงหนาต้องไงเจ็บๆหน่อย
นี่ดีกว่าถ้าใครแพ้นะ
ใครแพ้โดดบันจี้จัมป์ไป
บอกรักพี่ชายคนนี้หน่อยนะปะพี่ชายถ้าพวกผม4คนแพ้นะครับเดี๋ยวคนไหนแพ้เดี๋ยวจะบอกรักพี่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครแพ้
บอกเลยว่าเรื่องรถนะไว้ใจผมผมเป็นโน้หนึ่งพวกนี้นะบอกเลยว่าเดี๋ยวผมชิมไปทุ่งรู้จักเปล่าหยกหลกหัวเกอร์อ่ะ
ไม่พูดเยอะเขาพูดเยอะทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยวดูตอนสุดท้ายไป
ไอ้ทำอะไร
เขาขิงกันอยู่
อ๋อเราไม่พูดเยอะสาวไม่พูดเยอะแล้วเจอกัน
ธรรมดา ที่หนึ่งเชื่อผมพี่ตากล้อง คนเรามันโนหนึ่งธรรมดาหลับตากลับยังได้เลย Let's go
พูดอะไรเยอะแยะ ดูที่ตอนจบแน่นอนโซ่มันดอยว่ะ
เอ้ยแม่งไม่ได้ไม่ชนแล้ว
ผมทิ้งกับดักให้พี่บุ๊ค
ไงบ้างครับ
มันมากครับพี่วันนี้ ถือว่าเฮ้ยไอ้มุกแพ้เหรอ
มันดอยเนี่ย
ถ้าเมื่อกี้ไม่ชนนะแตกแล้ว
ไอ้น้อง พี่บอกแล้ว
I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
A few moments later.
สวัสดีวัยรุ่นทรงหนามนะอันนี้ก็เป็นด่านที่2ที่วันนี้ทรงหนามจะมาบุกคำนาเชียงใหม่นะนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเพนบอลปืนเพนบอลซึ่งเราจะทำการลานให้ออกกันก่อนนะกติกามีคือเราจะให้ออกจับคู่เป็นทีมก่อนแล้วใครนะทีมไหนที่เขาเรียกว่าได้อยู่ยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายต้องจะเป็นผู้ชนะนะคนที่โดนยิงตัว2นัดคือต้องออกโยนหัว1นัดคือ headshot ตายเลยโอเคไหมนะเรามาลานให้ออกกันก่อนว่าใครอยู่ทีมใคร3 2 1ลาน้อยออก บอกเลยว่าผมอ่ะต่อให้ผมไม่ผู้หญิงผมไม่กลัวเพราะผมมันตึงจริงเนี่ยอย่างนี้นะปุ้งปุ้งปุ้ง
พี่เห็นไอ้เฟรนช์ฟรายตรงนี้ผมจะเล่นให้กระจายเลยจริงอยากกินเฟรนช์ฟรายพอดีเลยจะเล่นให้กระจายเลยก็ดู
เดี๋ยวหมวกมึงเละมา
ไอ้พวกที่พูดเยอะๆเห็นเจอมาแล้วเมื่อกี้โกคาร์ทก็พูดเยอะ ดูกันเดี๋ยวมาดูกันไปเอามา
โอ้ชนอ่ะ บอกเลยว่าชื่อผมอ่ะ เกิดมาพร้อมกับกระสุนไอ้เรื่องแค่เนี้ยเดี๋ยวเนี้ยเละบอกเลย
เห็นพูดมาเยอะแล้วไอ้พวกพูดมากอะตายทุกคน
ผมเนี่ยลูกเหลือเป็นร้อยดู เห็นป่ะความคมอ่ะเยี่ยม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 
ทีมเวิร์กสุดๆแท็กมือหน่อย
เยี่ยม work สุดๆจัดไป โอเคนะไว้เจอกันดักเอ้าเป็นไงแพ้ ลูกหมดอ่ะ
ลูกหมดวะ
ยิงมายิงรัวเลยเอลอ่ะ
เอ้ายิงไว้ก่อนยังไม่ตาย <laughs> อยู่รอดไม่ได้ถึงทุกวันนี้เราก็โอเคแล้วใช่ไหม